ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ของบ้านเมืองของประเทศไทยเรา อีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องประเด็นร้อนแรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอดมินนก ไม่ว่าจะเป็นพลัง FC ไม่ว่าจะเป็นพลเมืองชาวไทยนะคะ ก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองของเรานะคะ ประเด็นร้อนแรงนั่นก็คือ การที่ นายอนุทินนะคะ กำลังจะเปิดด่านนะคะ ตอนนี้ก็ถูกกระแสโจมตีกันอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ โจมตีว่าเอ้ย เปิดด่านเนี่ย มันเปิดเพื่อใครนะคะ และใครได้ผลประโยชน์ โอ้โหคำถามนะคะ จาก บุคคล 10-20% นะคะ ที่ยังตามเกมไม่ทัน พอมาเจอจุดนี้ก็คือการเปิดด่านนี่ โอ้โห รับไม่ได้ ทั้งคนไทยที่อยู่ในเมืองนะคะ แล้วก็ทั้งคนไทยที่อยู่ตาม รอยตะเข็บชายแดนนะรับไม่ได้นะคะไอการเปิดด่านเนี่ยเฮ้ย มันอะไรมันจะรวดเร็วขนาดนี้นะคะ ก็รัฐบาลเก่านะคะ รัฐบาลยุคนายกแพทองธารนะคะ เขาก็มีนโยบาย ปิดด่านนะคะ ปิดด่านแล้วก็ มีรั้วนะคะ มากั้น เขมร เพราะว่าเขมรน่ะไทยสร้างความรำคาญให้กับประเทศไทยให้กับทหารไทยมันยั่วยุนะคะ จนมันเกิดการปะทะนะคะผลที่สุดคนไทยถึงได้ตาสว่างถึงได้รับรู้ว่า ประเทศไทยเสียดินแดน เขมรมันรุกล้ำตั้งแต่ รัฐบาลยุคก่อนๆแล้ว พอมาถึงยุคท่านนายกแพทองธารพวกเราคนไทยนะคะถึงรู้ว่า เราเสียดินแดนเขมรมันรุกล้ำ ไม่รู้รัฐบาลยุคไหนขยิบหูขยิบตานะคะ รู้เห็นเต็มใจให้กับประเทศเขมรมันมาบุกรุกนะ จนยุคท่านแพทองธารนี่ เปิดไฟเขียวแล้วให้กับแม่ทัพภาคที่2ได้ดินแดนกลับคืนมา 11 จุดนะคะ แล้วก็มีการสั่งปิดพรมแดนเลย เพื่อเป็นการ กดดันประเทศเขมร ว่าอย่าฮึกเหิมอย่าทำอย่างนี้อีกนะคะ เพราะว่าประเทศไทยคนไทยใจดีมามากแล้วใช่ไหมคะ แล้วมันก็ได้ผลเขมรมันดิ้น ปิดด่านแล้วนี่ฝั่งเวียดนามก็ปิดแล้วฝั่งไทยก็ปิดมันจะไปไหนอ่ะจะไปพึ่งลาวก็พึ่งไม่ได้ลาวเป็นประเทศเล็กๆเศรษฐกิจก็ มันตามประเทศไทยไม่ทันใช่ไหมคะ แล้วก็ประเทศกัมพูชานี่จะพึ่งประเทศไทยมากที่สุดใช่ไหมคะพอปิดด่านเท่านั้นแหละโอ้โห จะตายสิบ่อนคาสิโนก็ ชะงักงันนะคะ บ่อนคาสิโน ซึ่งมีนายทุนไทยแล้วก็นักการเมืองไทยเข้าไปมีส่วน ได้รับผลประโยชน์เนาะ มันก็โอ้โหดิ้นสิดิ้น นายทุนไทยการเมืองไทย แล้วก็อำนาจ จากต่างประเทศนะก็คือประเทศกัมพูชาก็รวมหัวกัน ลงทุนนะไม่เท่าไหร่แต่ ทุ่มเงินอย่างมหาศาลนะคะ ทำยังไงก็ได้ที่จะเอารัฐบาลยุคท่านแพทองธารนี่ออกไปให้พ้นทาง เมื่อไม่ทำตามที่ฮุนเซนต้องการใช่ไหมคะ โอ้โห ฮุนเซนเป็นเดือดเป็นร้อนทุ่มเงินนะคะ ร่วมกันกับคนไทยนี่แหละนักการเมืองไทยนี่แหละ ซื้อเพจบางเพจซื้อ fake news บาง fake news ซื้อช่องข่าวบางช่องข่าวบางสำนักนะโจมตีนายก รัฐมนตรีนายกแพทองธารแล้วรวมไปถึงอดีตท่านนายกทักษิณก็โดนด้วยเนาะ ทำอย่างไรก็ได้ให้ รัฐบาลชุดนี้ออกไปเพราะรัฐบาลชุดนี้ไม่มี ผลประโยชน์ไม่ได้เอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้กับประเทศกัมพูชาแล้วเอาไว้ไม่ได้นี่คือคำสั่งของฮุนเซนนะคะและพอดีนักการเมืองส่วนได้เสียกับไปบ่อนคาสิโนเนาะ เอาพูดกันง่ายๆพูดกันตรงๆเลยไหนๆก็พูดแล้วเอามันให้กระจ่างไปเลยนะอย่าไปอ้ำอ้ำอึ้งเพราะว่าคนไทยบางคนนี่ไม่เข้าใจนะคะ พออ้ำอ้ำอึ้งนี่อะไรของมันวะอะไรเงี้ย ก็ในที่สุดก็ ผลักดันนายกออกไปจนได้นะคะตอนนี้ก็มีนายกขึ้นมาใหม่นะมาแทนนะคะแต่เป็นนายกยังไม่เต็มตัวนะคะเพราะว่า ร.10นี่ยังไม่ได้ เขาเรียกอะไร ยังไม่ได้ ไอ้มันก็ใช้คำพูดไทยไม่ถูกอีกแล้ว เอาเป็นว่ายังเป็นนายกไม่เต็มตัวนะคะ เป็นนายก ยังไม่เต็มตัวยัง เป็นนายกครองตำแหน่งยังไม่ได้นานเลยอะ่ะเพียงอันตอนนี้ก็เท่ากับเป็นวันที่5เลยเนาะไม่วันที่5ก็วันที่6เนาะ สิ่งแรกที่ นายอนุทินเร่งทำเลยนะก็คือเปิดด่าน เร่งเร็วเกินไปจน คนไทยอ่ะ เขาใช้คำว่าสลิมนะสลิมที่20-20% น่ะที่ลงถนนน่ะมันยังเอะใจเลยอะเอะใจ เอะใจเลยว่าเฮ้ยเปิดด่านได้ยังไง รัฐบาลยุคก่อนก็ปิดด่านเพื่อกดดันเขมร ทำให้เขมรมันสำนึก ใช่ไหม แต่มายุคนี้มาเร่งเปิดด่าน คนไทยเนี่ยทั่วประเทศเลยตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าไม่เห็นด้วยถูกโจมตีตอนนี้โดนโจมตีหนักเลยใช่ไหมคะ ไอ้เรื่องเปิดด่านเนี่ย มันมีข้อเคลือบแคลงสงสัยใช่ไหมคะ ตอนนี้คนไทยก็เริ่มหูตาสว่างแล้วว่ารัฐบาลยุคไหนนะคะ ที่ มีหัวใจเขมร เอ็นเอียงไปทางเขมรนะแต่ไม่ใช่นายกแพทองธารอย่างแน่นอนถ้านายกแพทองธาร มีผลประโยชน์ให้กับฮุนเซนใช่ไหมคะยอมทำตามคำสั่งของฮุนเซนนะคะ ตามที่ฮุนเซนมาเสนอมันต้องเสนอสิ่งที่ได้เปรียบอยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่ง นายกไทยนั่นก็คือนายกแพทองธารรับไม่ได้อดีตท่านนายกทักษิณรับไม่ได้ เมื่อรับไม่ได้ฮุนเซนมันก็โกรธเจเป็นฟืนเป็นไฟเฮ้ย รุ่นก่อนๆนะฉันสั่งได้นะ <laughs> ฉันสั่งให้มันรื้อรั้วตรงปราสาทเมืองธมอ่ะ เอาทหารของฉันเข้ามาเดินเพ่นพ่านร่วมกับทหารไทยฉันยังสั่งได้เลย แล้วทำไมอ่ะ ทำไมฉันจะสั่งเธอไม่ได้ เมื่อสั่งไม่ได้ ไม่เป็นที่ถูกใจของผู้เฒ่าเจ้าเล่ห์ใช่ไหมคะ ที่ผ่านๆมาเนี่ยฉันสั่งได้แต่งวดนี้สั่งไม่ได้ใช่ไหมคะโอ้โห ทุ่มเงินมหาศาลเลยค่ะทำยังไงก็ได้ ร่วมกันกับนักการเมืองไทยนี่แหละ เอามันออกไป <laughs> เอาไว้ไม่ได้ขัดผลประโยชน์ฉันไม่ฟังคำสั่งของฉัน แล้วตอนนี้ก็มีนายกคนใหม่ขึ้นมา ทำงานยังไม่ถึงอาทิตย์แล้วเร่งเปิดด่านเลยนะคะ ประชุมอะไร GBC 5 ข้อ เดี๋ยวแอดมินนกจะอ่านให้ฟัง เมื่อคลิปที่แล้วก็อ่านให้ฟังเลยใช่ไหมคะ ถอดถอนอาวุธหนัก อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มันมีการทำลายล้างศูนย์ ขนกลับไป ห้ามเอาไว้ตามแนวชายแดน กอบกู้วัตถุระเบิด ตามแนวชายแดน มันลงนามนะ แต่มันมีข้อแม้ ไอ้วางระเบิดตามตะเข็บแนวชายแดนที่ทหารไทยเดินลาดตระเวนน่ะมันไม่ช่วยกอบกู้ มันไปกอบกู้ตรงที่ทหารไทยไม่ได้ลาดตระเวนนะมันฉลาดเห็นไหมล่ะ ปราบปรามอาชญากรรม ออนไลน์ อันนี้มันอยู่ในประเทศของเขมรใช่ไหมคะ มันจะปราบหรือไม่ปราบก็ไม่รู้มันลงนามไว้ก่อน เราจะไปรู้ไปเห็นกับมันได้ยังไงอะ ก็มันอยู่ในประเทศเขมรน่ะใช่ไหมกฎหมายไทยก็เข้าไปไม่ถึงอยู่แล้ว จัดพื้นที่ บ้านหนองจานสระแก้ว จัดพื้นที่นะคะเขมรก็ยังอยู่นะคะ <laughs> ยังอยู่ในผืนแผ่นดินไทยอยู่นะ แล้วก็ ผ่อนปลนผ่านแดนบางจุดนั่นก็คือเปิดชายแดนนั่นเอง เปิดด่านนั่นเองใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นที่รับรู้ไอ้5ข้อเนี่ยที่สำคัญมากที่สุดที่มันยอมไอ้เขมรเนี่ยมันยอมทำตามทุกอย่างเลย บอกให้มันถอนมันก็ถอนแต่มันไม่ถอนนะเท่าที่รู้เนี่ยทุกคนต้องตามเกมไม่ทันด้วยมันไม่ถอนนะ แล้วกอบกู้วัตถุระเบิดนะมันจะกอบกู้หรือเปล่าไม่รู้แต่มันขอให้เนี่ยข้อ5ไอ้ผ่อนปลนนะเปิดด่านเนี่ยเอาก่อน พอเปิดด่านเมื่อไหร่นั่นแหละมันก็จะแผงฤทธิ์อีกก็บอกแล้วไงว่าทหารเขมรมันไว้ใจไม่ได้ใช่ไหมคะ เปิดด่านตอนนี้แอดมินนกจะมาพูดว่าถ้าเปิดด่านแล้ว ใครได้ประโยชน์และเปิดด่านเพื่อใคร นะ จะเปิดด่านเพื่อใครก็เพื่อเขมร เพื่อผลประโยชน์ของเขมร เพราะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนักวิเคราะห์นักวิจารณ์ผู้รู้ เขาก็วิเคราะห์วิจารณ์ออกมาแล้ว ไอ้การเปิดด่านครั้งนี้ คนไทยเนี่ยแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย คนที่ได้เขมรคนได้ รายได้มหาศาลน่ะมันคือประเทศเขมรคือฮุนเซน ฉะนั้นเขาถึงต้องมีคำถามว่าเปิดด่านเพื่อใคร เปิดด่านแล้วใครได้ผลประโยชน์ไทยได้ประโยชน์น้อยมากแล้วคนที่ได้ ประโยชน์สูงสุดคือประเทศเขมร ตอนนี้ทุกคนทุกท่านรับรู้แล้วใช่ไหมคะว่าไอ้5ข้อเนี่ย ใครได้เปรียบเสียเปรียบ ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเขาก็สรุปออกมาแล้ว คนที่เสียเปรียบเนี่ยคือประเทศไทย คนที่ได้เปรียบอ่ะด้านการเจรจา มันคือประเทศเขมรแอดมินเคยพูดหลายคลิปแล้วใช่ไหมคะว่า คนไทยอ่ะ ถ้าเกิดการปะทะสู้รบกันนะถ้าเกิดสงครามอ่ะเอาเหอะ ประเทศที่ว่าเก่งๆอ่ะอย่างเวียดนามอ่ะ มาเจอไทยอ่ะสู้ไทยไม่ได้แน่นอนเมื่อก่อนเนี่ย เวียดนามอ่ะ อาจจะแข็งแกร่งนะคะแต่ตอนนี้ ประเทศไทยอ่ะสู้ทหารไทยไม่ได้ อันมนแอดมินขอการันตี แอดมินมีข้อมูลขอบอกแค่นี้ก็แล้วกัน แอดมินมีข้อมูลและรับรู้ว่าตอนนี้ประเทศเวียดนามด้อยกว่าประเทศไทยเอาแค่นี้ก็แล้วกัน ถ้าเกิดการปะทะเนี่ยเอาเหอะ ใครที่การันตีว่าไทยสู้เวียดนามไม่ได้ไม่ใช่ เวียดนามสู้ไทยไม่ได้อย่างแน่นอน ทั้งด้านเศรษฐกิจทั้งด้านการทหารเอาแค่นี้ก็แล้วกัน เนาะ เอาละพูดถึงไหนแล้วเนี่ย ลืม ค่ะ มาคุยเรื่องเปิดด่าน ก็เขมรได้รับผลประโยชน์เต็มๆแอดมินจะมาบอกว่า ได้รับผลประโยชน์เรื่องอะไร บ่อนคาสิโน บ่อนคาสิโน ที่มีคนไทยนายทุนไทยการเมืองนักการเมืองเข้าไป ร่วม ลงทุนมีผลประโยชน์ กับฮุนเซน พอรัฐบาลยุคท่าน นายกแพทองธาร ปิดด่านใช่ไหมคะโอ้โห บ่อนคาสิโนจะเจ๊งค่ะ จะเจ๊ง เพราะว่าปิดด่านแล้วคนไทยที่เข้าไปเล่นน่ะที่นำเงินอย่างมหาศาลไปสูญเสียให้กับบ่อนคาสิโนนะ มันข้ามแดนไม่ได้ เข้าใจยัง คนไทยบางคนบางกลุ่มที่ไปทำงานเป็นสแกมเมอร์ หลอกลวง ธุรกิจทางออนไลน์หลอกลวงคนไทยหลอกลวงคนทั่วโลกอ่ะ มันเข้าไปไม่ได้เพราะด่านปิดเข้าใจยัง ทำไม ถึงต้องเร่งเปิดด่านเข้าใจยังคะ ตามเกมกันทันแล้วหรือยัง สลิ่มทั้งหลาย เป็นไงอ่ะ ลงถนน ขับไล่ท่านนายกแพทองธาร ตอนนี้คุณก็ได้นายก ใหม่สมใจแล้ว เร่งเปิดด่านปวดร้าวหัวใจไหมคะ สะใจใคร สะใจพวกคุณสิ และตอนนี้เป็นไง พอ บอกให้เปิดด่านปุ๊บ มีสสพรรคหนึ่ง วิ่งเลยค่ะ วิ่งไปที่ชายแดนบ้านจานบ้านหนองจานไปทำไม โอ้โห เอาสำนักข่าวไว้เลยค่ะกล้องทีวีจับภาพเลย เฮ้ย ต้องเปิดด่านนะ ต้องไปบีบบังคับกดดันให้ นายกเร่งเปิดด่าน นายกประกาศเปิดด่านใช่ไหมคะสสพรรควิ่งไปเลยค่ะ เพื่อจะไปเป็นตัวตั้งตัวตีในการที่จะเหมือนกับเป็นการสร้างม็อบปลุกม็อบใช่ไหมคะ ให้ ประชาชนทางแถบชายแดนนั้นเห็นคล้อย ต้องตามว่าต้องเร่งเปิดด่านนะ ประชาชนชาว ชายแดนตามตะเข็บชายแดนเดือดร้อน ทำเพื่อประชาชนอ้างประชาชน แต่ผลสรุปออกมา ประชาชนตามตะเข็บแนวชายแดนไม่มีใครเล่นด้วย <laughs> กะว่าจะปลุกม็อบเนาะกดดันรัฐบาล รัฐบาลประกาศเลยใช่ไหมคะพรรคนี้ก็วิ่งไปเลยเหมือนเขาทำงานร่วมกันทุกท่านตามเกมทันไหมคะ โอ้โหแอดมินนกอยากจะพูดลึกขึ้นมากกว่านี้ ประชาชนไม่เห็นด้วยประชาชนตามตะเข็บแนวชายแดนบอกว่าไม่เห็นด้วยไม่ให้เปิดด่านนะคะ แล้วก็อยากให้ปิดด่านแบบนี้และทำ รั้วรอบขอบชิด ให้มันถาวร เพราะเขาบอกว่าเขาไม่ไว้ใจเขมร ประชาชนคนไทยไม่ไว้ใจเขมรแต่ผู้นำชุดปัจจุบัน ไปไว้ใจเชื่อใจเขมร นึกออกหรือยังตอนนี้ เนาะพอแอดมินพูดขนาดนี้แล้วก็ทุกท่านก็ถึงบางอ้อเลยเนาะเฮ้ยมันทำเพื่อประชาชนหรือมันทำเพื่อตัวเองเพื่อพวกพ้องหรือมันทำเพราะ ได้ผลประโยชน์ร่วมกับเขมรอันนี้คนไทยรู้ละคำตอบ พูดถึงขนาดนี้แล้วเนาะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ตามที่แอดมินติดตามเนาะ พรรคบางพรรคนี่ร่วงเลยนะคะถูกโจมตีชนิดว่า เลือกตั้งครั้งต่อไปนี่พรรคนี้อาจจะสูญสลายไปเลย และพรรคอีกพรรคหนึ่งก็อาจดับ สูญหายไปเหมือนกันเพราะตอนนี้ คะแนนเสียงนะคะตามที่แอดมินติดตามเนาะ เขาเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเขาไม่เอาเลยนะคะพรรคนี้นะคะ พรรคนี้นะคะ เขาไม่เอาเลย ตอนนี้ พรรคที่มาแรงนะคะ ที่พลเมืองชาวไทยนั้น คอมเมนต์เข้ามานะแอดมินนกเป็นคนชอบติดตามเนาะช่อง YouTube ต่างๆข่าวสารช่องต่างๆเขาก็จะ บิสแตมขออนุญาตใช้คำภาษาสวีเดนเนาะก็คือ บิสแตมนั่นก็คือแบบเจาะจงเลยว่าเฮ้ยต้องพรรคเพื่อไทยเท่านั้น พรรคเพื่อไทยเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็เรามาติดตามกันเนาะ ประเด็นร้อนแรงนะคือเฮ้ย เร่งเปิดด่านเนี่ยมันเปิดด่านเพื่อใคร และใครได้ผลประโยชน์เนาะ ม็อบตัวนี้ก็จะเบาบางไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ม็อบสลิมที่เคยเดินลงถนนเนาะ เงียบไปเลย <laughs> แล้วก็ ม็อบจากสสท่านหนึ่งนะพยายามที่จะปลุกม็อบขึ้นมา ไอ้พวกนี้มันเก่งเนาะมันวางแผนนะ ก็ต้องการจะปลุกม็อบเพื่อจะมากดดันรัฐบาล <laughs> ไปทำงานกันเป็นทีมอ่ะเรารู้เนาะ คนไทยไม่เล่นด้วยตอนนี้ <laughs> หน้าแตกพังยับเยินเลยนั่นตอนนี้ก็มีม็อบนะคะม็อบที่ชายแดนเป็นม็อบของ ชาวบ้านนะคะที่เขา ถือป้ายขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าไม่ให้เปิดด่านนะคะนี่ คือ คนไทยเราเนาะเฮ้ยคนไทยเราฉลาดนะเดี๋ยวนี้ จะไปดูถูกไม่ได้นะ ตาสีตาสาลากย่านะเมื่อก่อนนี้ก็หลอกได้ใช่ไหมคะ เมื่อก่อนเนี้ยชักจูงได้ง่ายๆนะ แต่ตอนนี้ชักจูงไม่ได้ง่ายๆแล้วนะ คนไทยฉลาดตอนนี้ตามเกมทันแล้วรู้เลยนะว่าพรรคไหนอ่ะ ขายชาติแล้วรู้ไหนว่าพรรคไหนที่ทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน คนไทยฉลาด ใช่ไหมคะ คุณอย่าดูถูกนะอย่าดูถูกคนไทยอย่าดูถูก คนไทยรากหญ้านะ คุณจะไปหลอกเขาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะ เลือกตั้งครั้งต่อไปครั้งหน้า คุณเอาเงินไปให้เขาอ่ะ เขาก็รับ แต่เขาไม่เลือกคุณอ่ะ คุณทุ่มไปสิ เอาเงินไปให้เขาเขาก็รับอ่ะ แต่เขาไม่เลือกคุณเพราะอะไร เงินใครก็อยากได้แต่กาให้ไหมไม่กา ใช่ไหม โอเค ก็สรุปเลยนะคะว่าเร่งเปิดด่านนะคะการเปิดด่านนั้น ใครได้ผลประโยชน์และเปิดด่านเพื่อใครตอนนี้ก็รับรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการเปิดด่านนี่ผลประโยชน์มันตกไปอยู่ที่ประเทศเขมรล้วนๆเลยนะคะแล้วก็ การเปิดด่านนี่มันทำให้ไทยเสียเปรียบนะคะมันเท่ากับไทยนี่แพ้ในการเจรจานะคะแอดมินนกก็บอกแล้วไงคะว่า ถ้าเกิดการสู้รบเนี่ยสู้ไทยไม่ได้นะคะ แต่ไทยจะแพ้ด้านเกินเจรจาและในที่สุดไอ้5หัวข้อเนี่ยก็เป็นเครื่องตัดสินแล้วใช่ไหมคะเป็นเครื่องการันตีแล้วว่าการเจรจาไทยแพ้อย่างราบคาบเขมร เหนือกว่า เขมร ฉลาดกว่า ในเรื่องการเจรจานะคะ โอเคสรุปแล้วก็ เปิดด่านใครได้ผลประโยชน์ เปิดด่านเพื่อใคร สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าแอดมินใช้คำพูดที่ไม่สละสลวยใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องนะคะ หรือข้อมูลของแอดมินนะคะ ไม่ถูกต้องผิดพลาดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ